โอเคสบายดีพี่น้องมื้อนี้เราล่ะสสิเมื่อยามบ้านเนาะอยู่อัตตปือเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สลาก็ขี่รถมาฮอดแขวงเซกองเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเดินทางไป ที่แขวงอัตตปือเนาะพี่น้องสลาก็ขี่รถมาแต่ปากเซ ตอนนี้หากะฮอดแขวงเซกองเนาะ เอ่อตอนนี้สลาก็เดินทางไปแขวงอัตตปือเลยพี่น้องมาเบิ่งกันเลยว่าสลาสิฮอดอัตตปือจักโมงเนาะตอนนี้ก็เดินทางแล้ว โอ้ยลมก็แห้งๆพี่น้องเอ้ย อยากแต่ฝนตกอีก เส้นทางเนาะพี่น้อง สลาถึงยามบ้านยามเมืองเนาะไปอยู่ปากเซก็เป็นเวลา รถเติบเนาะพี่น้องเกือบได้ปีว่าซั่น เกือบได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้าวฝนตกพุ่นน่ะเนาะ แล้วก็มาโอ้รถ ตอนนี้สลาก็มายามบ้านยามเมืองตัวเองเนาะพี่น้อง มาฮอดครึ่งทางแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ดีใจหลายใกล้สิฮอดอัตตปือเป็น แขวงบ้านของตัวเองเนาะก็ตื่นเต้นหลายพี่น้อง นี่ก็เฮามาเบิ่งกันเลยแขวงเซกองเนาะพี่น้องเนาะ ลมก็แห้งๆพี่น้องถ้าขี่รถจักรเมื่อ สละก็เมื่อยแน่เนาะพี่น้องเนาะมันนั่งมาหลาย กำลังเดินทางฮอดแขวงเซกองเนาะ เอามาเบิ่งกันนะ ก็เป็นบรรยากาศยามสีแลงๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สามโมงปลายแล้วเนาะหรือว่า บ่ายโมงนั่นเอง บ่ายโมงสามนั่นเองเนาะสามโมงปลาย โอ้เสาไฟฟ้าหัก ลงมาอยู่เบื้องนั้นเนาะพี่น้องมันจากฝนตกแห้งเนาะเสาไฟฟ้าก็ หักพลังทลายแถวนี้เนาะอยู่แขวงเซกอง เป็น ห้องการอะไรเป็น การแข่ง มือต้องเงินของแข่งเซกอง ลมแห้งแต่นี้ ก็คือห้องการ พุทธการ โอ้ยลมลม เส้นทางที่ยาวไกลเนาะพี่น้องกว่าสิฮอดอัตตปือเนาะก็ใช้เเวลา รถเติมพอสิฮอดเนาะนั่งรถก็เมื่อยนะพี่น้องเอ้ย มายาม บ้านยามเมืองก็สิเป็นอะไรเลยคือบ่ได้เมืองแขวงอัตตปือพี่น้อง คือสิพัฒนาหลายเติบเดียวเฮาก็มาเบิ่งนำกันเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้สลาก็ยังอยู่แขวงเซกองยังทันดอนไซเนาะพี่น้อง นี่ก็คืออนุสาวรีย์เนาะ องค์แก้วแขวงเซกอง อนุสาวรีย์ของพระองค์เพิ่นเนาะ ที่เขาเจ้าจะปั้นรูปภาพอยู่นี่เนาะพี่น้องสละก็บ่ได้ลงเบิ่งเนาะมีแต่ขี่รถกายพี่น้อง อยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็น เนาะพี่น้อง ที่ย่างไปเนาะ บ่อนตัวเขาปั้นอย่างนั้นนะ สวนหรือยังเนาะ สวนทางเมืองบอก ย่างว่าเลยพี่น้องที่ให้เขาอยู่บ่ ที่ให้เขาพี่น้อง นี่ก็เป็นมอนสวนหลักเมืองของแขวงเซกองมาพี่น้องเนาะเป็นมอนอย่างเขาเนาะย่างมาเลยพี่น้อง ย่างมาเบิ่งพี่น้อง สวนหลักเมืองของแขวงเซกองมันอยู่ใจกลางของ เมืองเขาเจ้าเนาะพี่น้อง อยากจะปลูกดอกไม้ประดับ ถ้ายามกลางคืนมันสิงามพี่น้องเนาะเขาจะเปิดอันนั้นนำขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นแต่ละเผ่าเนาะ อันนี้ก็คือ ชนเผ่าแยะเนาะพี่น้อง ชนเผ่าแยะเขาก็จะสีพายอีสานเขาเอิ้นกระสร้างบอกประมาณนี้ บ่เบิ่งแต่ละรูปปั้นก็เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือชนเผ่าอาลัก ก็คือเผ่าสาลาเองเนาะ <laughs> เผ่าสาลาเผ่าอาลักเนาะพี่น้อง เป็นเผ่าตะโอยเผ่าตะโอย พี่น้องเนาะเป็นรูปปั้นของเผ่าตะโอยเนาะ เขาเจ้าจะปั้นแต่ละ ชนเผ่า ให้เฮาได้ ให้นะมีชนเผ่าตะเลียงหรือเผ่าแงะเนาะพี่น้อง เขาจะปั้นถูกชนเผ่าแต่ละเผ่ามาไว้เนาะเพื่อให้ลูกหลานได้ฮู้กันเนาะว่าอันนี้ชนเผ่าหยังชนเผ่าหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในประเทศลาวมันมีหลากหลายชนเผ่าเนาะ นี่ก็จะเป็นเผ่ากระตูสลากะบ่มีรู้จักเนาะเผ่ากระตูเป็นจังไดเนาะแต่อันนี้ก็ซึ่งแม่นเป็นกระสอบยาเนาะพี่น้องตูทานผู้หญิงเราถือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบถ้าเปิดไฟมันจะเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือชนเผ่าลาวเนาะพี่น้อง ชนเผ่าลาวที่เขาเว้าภาษาลาวเป็นทางการเนาะแต่ละชนเผ่านั้นจะมีภาษาต่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเผ่าละเวนเนาะพี่น้องเผ่าละเวนอยู่ ประเทศลาวนั่นเองเพราะว่าในประเทศลาวมีหลากหลายชนเผ่า แต่กับภาษาลาวเป็นภาษาทางการภาษาแต่ละเผ่าเป็นภาษาแต่ละเผ่าเขาเว้ากันเนาะ นี่เป็นชนเผ่าสวยสวยจังซี่เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นชนเผ่าลาวี ชนเผ่าลาวีเนาะพี่น้อง นี่ก็คือชนเผ่าเตียงหรือตะเลียงนั่นเองเนาะชนเผ่าอันนี้ก็ตะเลียงแล้วก็ขึ้นกับแขวงอัตตปือเนาะมีอยู่บ้านสลาเองเนาะพี่น้อง โอเคตอนนี้เราก็สิอยากออกแล้วเนาะพี่น้อง ที่เดินทางต่อไปแขวง เออ อากาศยามแลงมันจะ ตะเวนคักเลยเนาะพี่น้องมันอ่อนแน่แดดมันอ่อน บ่แดดปานใด แต่ว่าอยู่ ยังแถวปากซองฝนตกแต่แถวนี้ยังบ่ทันตก ที่ฝุ่นหัน ปักอันนั้น ทางกบมาดำเนาะ สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ตัวเมืองแขวงเซกอง บรรยากาศสิเย็นแน่เนาะ บรรยากาศมันจะเย็นแน่พี่น้องเพราะว่าแถวนี้ก็ อยู่ท่าแดงก็ยังก็บรรยากาศเย็นเนาะ เมืองเซกอง โอ้ยอยากกินแตงโมเด้ปาน สิหวานดี ใจกลางของเมืองเซกอง พัฒนาใหม่เฮ็ดดัดเฮ็ดทางใหม่ เข้าสู่จุดดอกของแขวงเซกอง มาเบิ่งภูผาธรรมชาติที่สวยงามกันเลย ออกนอกแล้วได้นี่ออกแขวงเซกองแล้วเนาะ แต่ยังทันฮอดแขวงอัตตปือจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ยังขี่รถแถวแขวงเซกองอยู่ เส้นทางที่ยาวไกล บรรยากาศ ในภูในผาพี่น้องเอ้ย มันอยู่เขตนอกเนาะ นี่ที่ฮอดเขตนอกออกแขวงเซกองแล้วพี่น้อง มันเป็นสนามกีฬา สอง มีภูมีผาแถวนี้มันเป็นเขตนอกมีกงไม้กงตอกแล้วเนาะมันกลายเขตในเมืองแล้ว ดูเขาระบบที่ว่ามีป่ามีดงเนาะอากาศก็จะเย็นใน ลมพัดตอนนี้ ที่ชม ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยสดงดงามที่ประเทศลาวแขวงเซกอง ทางนี้เขาเจ้าจะปลูกมันเป็นหลักเนาะกับทางท่าแตงและก็เซกองเขาจะปลูกมันเป็นหลัก เป็นอาชีพของเขาเจ้า มาฮอดแถวมีพวกไม้กกตอกอากาศก็เย็นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีหลาย โค้งมาเป็น แบกโค้ง ใกล้ฮอดอัตตปือแล้วบอกว่าก็บ่จักเลยนี่ฮอดใส่ ทาง มันพี่น้องเนาะ กาแฟปลูกมัน นี่ก็ กายแขวงเซกองแล้วเนาะพี่น้องโอเคตอนนี้ก็ฮอดทาง เขาเมืองแขวงอัตตปือแล้วเนาะแต่ว่ายังทันฮอดเมืองที่สละอยู่เตือนเนาะพี่น้องเนาะมันยังไกลเติบเนาะใช้เวลาโดนอยู่ โอ้ยสายภูพี่น้องเลย ศาสตร์งามธรรมศาสตร์ สายภู ที่ยาวไกลพี่น้องโอ้ย งามหลายพี่น้องวิวแบบนี้บรรยากาศก็เย็นอีก สายภูพี่น้อง ตะเวน นี่ก็ อันนี้เนาะดินเจือนขาวอ่ะน้ำท่วมปีนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ภูมันเจือนลงมาเนาะพี่น้องเนาะมันก็กลายเป็นหินจังซี่เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็แปลงทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็งามคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ภูผาป่าไม้พี่น้องอยู่แขวงอัตตปือธรรมศาสตร์ที่สวยงดงดงามนั่นเองพี่น้อง ดีใจหลายที่มาฮอดแขวงของตัวเองแล้วเนาะพี่น้อง เลี้ยวทางหลังเป็นสายภูที่สวยสดงดงาม สวยงามหลาย นี่ก็เป็นเงินไปทางเนาะไปห้องเนาะพี่น้องไปทางนั้นเนาะพี่น้อง โอ้ยสายนะ ไปทางนั้นเป็น น้ำตก เนาะเนาะพี่น้อง อยู่แขวงอัตตปือนี่ สายภู ทางนั้นพี่น้องเนาะไปเนาะภูก็เป็น เงินในเรือนหน่วยห้องเนาะพี่น้อง แขวงอัตตปือ เส้นทาง ชมวิวแขวงอัตตปือเนาะพี่น้อง โหโห หอยทองนองบึง ภูผาป่าไม้ เป็นธรรมศาสตร์พี่น้อง ไกลแสนไกลกับสิฮอด บ้าน กำลัง เข้าสู่ แขวงอัตตปือเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดอัตตปือปั๊บสายปูสายฟ้าเต็มพี่น้องเลย อยู่เขตนี้นะ ได้ ทางเดียว ได้งามขนาดเลยยาวอีพี่น้องเลย มาแต่พูดพอดี เส้นทางเมือบ้าน แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง โอเคพี่น้องตอนนี้สละก็ขี่รถมาหอดนี่เนาะตอนนี้สละก็ ลงยางไปก่อนเนาะเพื่อสิทา อันนั้นเหือมาฮับเนาะอยู่แคมทาเนาะพี่น้อง แคมน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังทันหอดบ้านสละเถื่อเนาะบ้านสละก็ยังอยู่ไกลอันนี้ หากะหอดแคมอันนี้เซเนาะแกงใหญ่เนาะพี่น้อง อยู่แกงใหญ่เนาะ สละกะสิเทื่ออันนั้นสิทาเฮือมาฮับเนาะพี่น้อง เขามาฮับอยู่นี่เนาะถ้าพาถ้าอยู่ภาคนี้แล้วสิข้ามไปภาคพุ่นเนาะ สิข้ามไป บ้านสละเนาะพี่น้องบ้านสละก็อยู่เมืองซานไซพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังทันหอดเมืองซานไซจักเทื่อหากะเขาเกตแขวงอัตตปือเนาะพี่น้อง สละก็บ่ได้เมื่อทางตัวเมืองแขวงอัตตปือเนาะสิเมื่อทางตัดเอาเนาะเพื่อให้หอด บ้านของสละไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าขั้นเมื่อทางนั้นก็ อาจสิมาหอดค่ำเนาะพี่น้องเนาะ สละก็เลยว่าเออพากันเมื่อทางตัดเอาเนาะมันจังสิหอดไว้เพราะว่าบ้านสละมันอยู่ไกลหลายมันอยู่เขต นอกหรือว่าเขตชนบทนั่นเองเนาะพี่น้องอยู่เมืองซานไซเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นสายน้ำ เซเนาะพี่น้องเนาะ สายน้ำเซแล้วพี่น้อง ถ้าเรือมาฮับพี่น้องเลย พอดีแหละสละมาฮอดผีก็เห็นเรือมาแต่พักพุ่นพี่น้อง ถ้าบ่โดนปานใดก็ เรือมาก่อนแล้วเนาะบ่ได้ท่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีเนาะพี่น้องก็สละสิย่างฮอดตุ่มเนาะ นี่ก็คือ น้ำเซพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้ำเซก็จะบกลงแล้วเนาะพี่น้องยามมันใหญ่ก็มาฮอดพังพี่เนาะ โอเคเราท่าเรือมาก่อนเนาะพี่น้องสิขี่เรือข้ามภาคไปพุ่น น้ำเซเนาะพี่น้อง มันก็จะบกลงเนาะพี่น้องถ้ามันใหญ่มันจะหอดพังพุ่นเลยเนาะ นี่น้ำบกแน่แล้วเนาะ โอเคสลากก็สิขี่เรือข้ามไปผากพุ่นโอ้เมืองเด็กน้อยอยู่พุ่นละสิเมื่อบ้านเมื่อเมืองเนาะพี่น้อง หากก็หอดน้ำเซ <laughs>